สบายดีเนาะมื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวสีคือเก่า มื้อนี้เฮาก็สิลงวัดเนาะเป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ มื้อออกพรรษาเนาะอยู่ที่บ้านเนาะเพิ่นก็จัดงาน เวียนธูปเวียนเทียนเนาะเฮาก็สิลงไป ดิ้นอยู่วัดแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิเป็นอะไรก็ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนโอเค ทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ลงมาวัดแล้วเนาะก็ คนก็ได้พอสมควรเนาะ มีก็มีห้านขายห้านหยังอยู่เนาะ นี่ก็เป็น ยูทูบเบอร์นะทุกคนเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม แม่นี่เพิ่น
แม่นี่ทุกคน
กำลังแซ่บๆอยู่
บรรยากาศแบบค่ำๆมันทุกคนมันก็สิเป็นมืดมันสีมัวๆนี่ ธรรมชาตินะธรรมชาติสุด ดีเนาะ หลายๆคนก็กำลังเรียนเรียน
นี่มาไปนี่มา
โอ้ยจะเห็นอยู่ไหม เห็นเห็นเห็น
ข้าขอน้อมเกตเก้า เว้าก้าวชุลีก่อน ถวยผ้าพรเป็นสำเนียงออกว่าเสียงหมอลำพื้น มายกยืนย่อให้ถวายใช้เบื้องฟ้า องค์สมเด็จพระแผ่นฟ้า ราชาเจ้าแผ่นดิน ศิลป์อีสานสิวาดฟอน หน่วยนาฏอ่อนลีลา เทิดองค์พระกษัตริย์ตา มิงมหาราชาเจ้า ย่อไหวก้มปนมก่อนวอนก้าวย่อไหวก้มปนมก่อนวอนก้าวย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระพุทธาขอเทพฟ้าสถิตทั่วเมืองแม่นอยู่ในแดนสถานทินวิมานเนากวงดวงดอกไม้มาลาย่อยืนขึ้นคืนเสียงก้องฟ้า ก้องฟ้ามาแต่สองสรรเสริญองค์เอกเอิญนอพาผู้มินสยามมินราชาวชิราลงกรณ์เจ้าถวยเทพเท้าจัตุโลกทั้งสี่ธรณีนาฏน้อยนาฏน้อยให้มาคำลำดู มายกโยสู่ซอยพระพอไทยผัวในกเกษมสวนบ่ละบวนบ่มีหอนตอนหนึ่งให้พระพรใจวอนก้าวสะดุดีพ่อเจ้าเหนายังอยู่ดี พระองค์นี้ยิ่งใหญ่ไพศาลศิลการประนมกรด้วยพระพรนอฟ้า พระเมตตาต่อประชายิ่งใหญ่ พระเมตตาต่อประชายิ่งใหญ่พระสกนิกรชาวไทยน้อมสดุดี อยู่เย็นด้วยความสุขีเป็นพระบุญบารมีปกป้องคุ้มครองไทย ร้อยดวงใจของคนไทยทั่วถิ่น ร้อยดวงใจของคนไทยทั่วถิ่นน้อมถวายผู้มินบดินทราราชา ขอถวยเทพท่านจงรักษาสมเด็จองค์ราชาราชวงศ์จักรีเป็นบุญนี้ บุญนี้ชาวไทยทุกเหล่าขอให้สุขเกษมเข้าเนายังสุมเลิงเพิ่งพระองค์เจ้าบรรเทาอยู่มีสุขราษฎรบ่มีทุกข์สุมเย็นดอกคือน้ำคงเขตบ้านในสถานพื้นแผ่นโฮมใส่เน้นถวยไทยใจน้อมยืนถวายโพยพญาไทยให้หลีกเว้นไกลนี้ขอองค์พระผู้มี ให้อยู่ดีบ่มีหอน
ตอนเพิ่นปักธูปปักเทียนเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ตอนเพิ่น ปักธูปปักเทียนเนาะบรรยากาศ
เรื่องทุกงานเนาะ เออเจ้าดอของเราเนาะ มันจังบ่มีออกเป็นญาติโยมหลายปานใดเนาะปีนี้เนาะ
อันนี้ก็ตอนเพิ่นปักธูปปักเทียนก็ สิมีหลายๆคนมาปักธูปเนาะหรือว่า ปักใส่ ม้าหรือว่าหยังเนาะ มาปักนี่ถ้าปักธูปปักเทียนแล้วก็จบพิธีเนาะ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ก็ จบพิธีเป็นที่เรียบร้อย